จริงๆ ให้ถามตัวเราเองจริงว่าอยากหุ่นดีจริงหรือเปล่า ถ้าอยากหุ่นดีจริง ต้องมีวินัยค่ะ รู้ไหมคะว่าพี่หน่อยทานผลิตภัณฑ์ Lina World for You ตรงนี้นะคะ เซตเนี้ยพี่หน่อยใช้เวลาแค่นะคะ7วันเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะและ7วันพี่หน่อยไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะอายุ50อ่ะอีกไม่กี่เดือนก็50อ่ะ เราจะมีความรู้สึกเหมือนกันคนอายุใกล้50อ่ะเนาะขยับอะไรนิดหน่อยมันก็ล้าวหมดแหละพี่หน่อยทานผลิตภัณฑ์ตรงนี้แต่พี่หน่อยต้องทานทุกคนต้องทานน้ำเยอะๆนะ ทานน้ำอุ่นจะดีมาก พี่หน่อยทานตรงนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย7วันนะแต่พี่หน่อยขยับร่างกายนะคะเพราะว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ถูพื้นล้างจานทำมันได้ขยับมามันก็เบิร์นอะแล้วพอเรารู้สึกว่า7วันเฮ้ยพุงเราเริ่มยุบอะเราก็เริ่มมาขยับร่างกายแล้วก็เริ่มออกกำลังกายนะคะเพราะฉะนั้นพี่หน่อยจะบอกสูตรเลยว่าพี่หน่อยทำยังไง7วัน นะ1ต้องงดของหวานกับของมัน บอกว่ามันเป็นเรื่องยากแต่ถามว่าอยากได้จริงหรือเปล่า ถามตัวเองเลยค่ะบอกลองถามตัวเองนะถ้าเราอ้วนจะเกิดอะไรขึ้น ลองถามตัวเองนะถ้าเราอ้วนลองพิมพ์มาเลยค่ะลองพิมพ์มาแชร์กันเลยนะ ถ้าเราอ้วนนะคะลองพิมพ์มาให้พี่หน่อยดูนิดนึงถ้าเราอ้วนนะพุง40นิ้ว น่ากลัวไหมโอ้โหหลอนเลยนะถ้าพุง40นิ้วนี่พี่หน่อยแบบโอ้โหไม่ไหวนะถ้าพุง40นิ้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา พี่หน่อยบอกเลยนะอันดับหนึ่งผัวทิ้งจริงๆอาจจะไม่ทิ้งหรอกอาจจะไม่ทิ้งหรอกแต่มันก็จะมองคนอื่นอ่ะจริงไม่จริงถูกปะสองพุงใหญ่ขนาดนั้นแสดงว่าน้ำหนักตัวเยอะไหม ข้อเข่าปวดแน่นอนมีปัญหาแน่นอน ต่อไปเกิดอะไรขึ้น ใส่บิกินี่ไม่ได้ค่ะเพราะขาหนีบมันสีกันขาหนีบมันจะดำ จริงไม่จริงเขาเรียกว่าขาหนีบเบียดอ่ะ ขาเบียดอ่ะเคยได้ยินไหมมันจี๊ดไหมเวลาใครพูดอย่างเงี้ยนะคะและต่อไปอะไรเกิดขึ้น รักแร้มีกลิ่นค่ะ คนอ้วนทุกคนจะมีกลิ่นเต่า และสามีก็ไม่อยากเข้าใกล้ ลองถามตัวเองนะถ้าฉันน้ำหนัก พุงเอาพุงแล้วกัน40นิ้ว จะเกิดขึ้นอะไรกับตัวเราลองถามตัวเองนะแล้วเราต้องการอย่างนั้นจริงเหรอ เราอยากให้สามีเรามีเมียน้อยเหรอเราอยากให้ผู้ของเราไปมองผู้หญิงอื่นเหรอ ทำไมเราไม่มาเปลี่ยนตัวเราเองล่ะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากลดจริงๆนะ ต้องถามตัวเองว่าเอาจริงหรือเปล่า ถ้าวันนี้จากพุง40แล้วเหลือ26อย่างพี่หน่อยอย่างเงี้ย คุ้มไหมกับการที่นะคะเราจะลงทุนนี่เอว25นะ นี่เอว25นะคะขออนุญาตนะนี่เอว25นะกางเกงตัวนี้เอว25นะ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเราเองนะคะว่าถ้าวันนี้พุงของเราจาก40แล้ว เอาคำถามแรกก่อน ถ้าพุง 40 จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา พุง 40 ก็ประมาณนี้เลยนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา พี่หน่อยบอกได้เลยนะ เอาตัวพี่หน่อยนะ 1 ผัวทิ้ง เอาตัวพี่หน่อยนะ อาจจะไม่ทิ้งหรอก แต่มันจะมีเล็กมีน้อย 2 ข้อเข่าปวด โรคตามมา โรคตามมานี่แหละค่ะนะคะ รักแร้มีกลิ่น ขาหนีบเบียด และเสียเงินซื้อของกินเยอะมาก จริงไม่จริง ถูกไหมคะ แล้ววันนี้ลองถามตัวเองนะ ถ้าจากพุง 40 แล้วเหลือ 26 อย่างเงี้ย เหลือ 26 อย่างเงี้ย จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา 1 สามีจะไม่ไปไหน จะคอเคลียนัวเนียอยู่กับเราอยู่นี่แหละค่ะจริงไม่จริง เมื่อเช้าก็ภูมิใจมากเลยค่ะ ผู้บอกว่าเฮ้ยหน่อย เอวหน่อยเล็ก แล้วภูมิใจมากเลยนะคะ เขาพูดว่าอะไรรู้ไหม เขาพูดว่าอะไรรู้ไหม เหมือนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะ เหมือนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะที่เราเจอกันอะ โอเคไหมมันรู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆเลยอะเราก็แบบยิ้มอะโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรานะคะ เอวเหลือ 26 สิ่งที่ตามมาคือนะคะ สามีไม่ไปไหน นะคะ 2 โรคไม่ถามหา 3 ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ดูสวย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองว่าโอเคไหม และใครก็ตามที่กำลังหลอกตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกนะ สามีรัก สามีชอบ คุณกำลังหลอกตัวเองนะคะ วันนี้ลองค่ะ ลงทุนกับตัวเองคุ้มที่สุดค่ะ ทำยังไงก็ได้นะคะ